สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมอีกแล้วในช่องบ่าวบ้านไทยรื้อนะครับอ่ะวันนี้มาภาษาไทยวันนี้จะ เมนูนะครับต้องคุยกับเชฟละเมนูอย่างดีครับเชฟ เมนูอะไรครับ
คั่วแห้งหนูครับ
คั่วแห้งหนูครับ คั่วแห้งหนูพุกหรือหนูนานะครับเนาะ อันนี้ขั้นตอน เนี่ยอะไรครับขั้นตอนนี้เขาห้องเนี่ยอย่างครับ
เผาขนมาครับ
เผาขน
ไม่ไกลนะครับ
อ๋อถ้าเผาแล้วครับ
มันก็มีขนนะครับกินน้ำล้ำ
อ๋อ กี่ตัวครับวันนี้
สองตัวครับเห็นตัวน้อยครับ
<laughs> เนาะเดี๋ยวเราไปพอขั้นตอนต่อไปได้เลย เชฟครับขั้นตอนนี้อย่างครับผม
กุ๊กหนูครับ
กกอ๋อนี่มันเป็นอย่างมันครับนี่
นี่ขี้มันครับไส้มันครับ
อ๋อตับเอาก็ครับ
โอ้นี่ของล้ำเหรอ
ตับ
ครับผม
มือมือเอาใส่ก็ครับ
เอาใส่ตอนนึงครับ
<laughs> พักนี่มีอย่างมั้งครับเชฟขอดูพักหน่อยครับ
นี่ครับ นี่ โกศล
ครับ
ใบจัน
ไปจัน
ใบบุกูดครับ
ไปกุดใส่ถ้าใส่เป็นกระพงกระเพราได้ก็ครับ
ได้อยู่ครับ
อืม นั่งไง กี่ตัวแล้วนี่ครับเขาค่านี่
นี่สามตัวก็ฮะ
อ๋อสามตัว มีดอันน้อยนะครับเนาะเชฟเนาะ
อืม
ประมาณนี้เนาะ
มันมีครับ
ไม่ได้มาตัวนะครับอยู่ที่เดิมครับ พื้นที่ อยู่ที่เดิมครับผม บรรยากาศก็เหมือนเดิม สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ยอดครับผม โอ้โห คนคน เอาหมอกมันหอมก่อนไหมก่อนครับเชฟ
ครับผม
แล้วก็เอาหนูใส่แหละ
หอมนะครับเดี๋ยวใส่หนูครับ
อ๋อหนูใส่แหละ ใส่ใจด้วยก่อนครับ
แน่นอนครับ
เคี่ยวเอาใส่ ใส่ใจด้วยแหละ
อ๋อเผ็ดจัดจ้าน
พริกเผ็ดจัดจ้านนี่ครับ
อืม
โอ้ลืมคาออนอ่ะ เดี๋ยวซอยไว้ ซอยไว้ไว้โรย โอ้โทษโทษท่านผู้ชมดมดีๆหอมขนาดนะ คาออนนี่เผ็ดครับ โอ้โทษสุดยอดครับท่านครับ เปิดบุดๆเดี๋ยวเอาขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับ
นี่ ก็ใส่น้ำไว้แล้วครับ
น้ำครับย่างน้ำหนึ่งครับผม
อันนี้น้ำนั่นจะเล่านะครับ
อ๋อติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันมีโฆษณาเข้ามาเดี๋ยวเขาเปิดเผยได้ครับ เขาต้องเอาออมไว้ก่อนครับ
ครับ
ออมไว้แหละ
กำแล้วน้ำมันแห้งครับ
อ๋อ น้ำแห้งนี่คือกินได้เลย ไหมครับ
ใส่ฮักครับ
อ๋อใส่ผักแล้วก็เอาน้ำใส่แหม ไหมนะ
ครับ
อ๋อสูตรสูตรสูตรนี่นะครับสูตรคีรีสุวรรณครับผม เครื่องปรุงมีอย่างวะครับ นี่ปรุงใหม่รอบแรกนะครับเนาะ นี่เขาออมไม่เหมือนกันครับ
เอ่อแล้วน้ำมันแห้งนะครับ
เอาแบบน้ำแห้งนี่กี่นาทีครับ
สักสิบนาที
อ๋อแล้วเอาพักเข้าใส่
ครับ
ผมก็เนี้ยผมก็เนี้ยอยู่นะครับแต่วันนี้เชฟมาเองถ้าผมก็เป็นมือกล้องไงแม่ก็เชฟ
นี่สั่งกล้องมาเนาะ
สั่งกล้องมาสั่งกล้องใครจะติดภารกิจได้ภารกิจอะไรอย่างโม สั่งกล้องของเขาวันนี้รายงานตัวแบบบ๊ายบายอยู่ครับ อ๋อลืมซื้อคาเนาะ
ใช่ครับ
แต่แต่แต่ ลืมซื้อคาไปเลย เดี๋ยวมาบ่ พูดนะ
พูดอย่างไรลงอ่ะน้
อันนี้ผู้ช่วยนะครับที่กำลังมานี่ มันจะตากล้องนะครับ
ขึ้นเบิงขึ้นเบิง
สู้แล้วคะ อืมได้อยู่ได้อยู่ รอทำน้อยจับอ่ะ
มองนี่เลยอะตัวโควิดอะ
โควิดต้องกินซุปกับดิบครับ ดิบ
เหมือนกันนะครับ นี่กินซุปครับ
มา โอ้ฮักกันเดี๋ยวจิ้ม
บอกเลย
อืม
อยากหม้อแบบพี่มั้ง
ก็ค่ะก็ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดมันค่ะ ฝาหม้อฝานี่ก็มีเนาะหานี่ ลืมฝาหม้อไปเลย
รักหม้อเหรอวะ
อืม <laughs> นี่รอเดี๋ยวก็รอมันเดือดนะครับผม รอติดตามตอนต่อไปเลย สำหรับเชฟน้ำมันก็แห้งได้ที่นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาพักใส่กับพักก็จะซุกกับจับพอดีน้ำก็แห้งมาเลยนะครับเนาะ
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยใส่เลยโอ้พระเจ้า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 อ่าเชฟมาแปลกกว่านี้เชฟเล่นมุก ใส่ขาแล้วกะ
อ๋อได้แล้วครับ
อ๋อนี่บ่ต้องแปลกใจนะครับเดี๋ยวมันพักหายไปไหนนี่มันต้องแปลกใจนะครับ มันโยมเนาะไม่เนาะโยมมันหยอบลงเนาะ
คนบ้านนี้มักพักครับ
เออจะขั้วหนูแล้วขั้วพักใหญ่
อย่างวะ
สุดยอดเชฟ
อ่ะ
ปัดได้แล้วเนาะ
เอาละเดี๋ยวละปิดแก๊ส
ปิดแก๊สตักใส่จิ้มครับผม
อ้าว
ตักเลยคาใส่กันตะกี้
ไปกัน เออเป็นยังเป็นยังนั่นน่ะ
ตัก
ยังไงขาอ่อน
พอพอ เอาเชฟจับกล้องแล้วครับผมใครจิ้มมือนัดครับ อือหือมามา ตอนนี้ขอ ล่างแก้ขาวหน่อยกันน้ำ วิสกี้บมโคโฆษณานะโซจงโซจูเข้าไปได้จะม้อนะ สารคามน้ำมาต้องเดี๋ยวทองเสีย งอก พักด้วย ห้อนกันปะ
มันก็
ห้อน อืม แป๊บนึงมั้ย
นี่ เซฟเบานะครับ
โอเคปะ หืม ขึ้นมาวะ
เบาครับ
ยังไง
เซฟนักเรียนอยู่ อืม
ใจชุดนักเรียนนะครับ วันไหลเข้าดาวอยู่ <laughs> กินกินวันคุ้มห้าวัน อืมไอควันออก เอาเป่าห้อน
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่ก็ล้ำแต่แต่
ยะมันต้องลำแล้วแตะนะครับนะไผ่หยอกเข้าหยอกครับผม
แขนกูดกเลยป่ะ
<laughs> ออกออกตู้เย็นมาก็กินไหมกะ
พัดพัดนี่มั้งนะเนาะ
เออพัดบอ <laughs> ไปจะเอาข้าวนึ่งมาแล้ว
พัดอ่ะ
มันใจข้าวนึ่งอะมันข้าวเหนียว
ต้นหอมมีด้วย
เออต้นหอมไม่ฮันเบอร์อะ พัดใส่เกลือสุรสเอากะ รีบหยอกว่ะ
อืม
โอ้ มาครับบรรยากาศผมเข้ากับประมาณนี้แหละ อืมล่างของมาก่ะ ต้องใส่นักเปลือง อาย ลูกโดดลูกโดด นี่ครับ หันก็โม่ เครื่องกล้องไก่วันนี้มีไข่กำกล้องหึ้งเนาะ อยากลูกโดด อืมปอบจะจิ้นป่ะ
ไม่ยังอ่ะ
ค่ะ หากันตั้งแต่ครบ เว้ยเมนูหน้า เนี่ยผมปลาไม่ยากกินว่าจะลาบหลุนเขาทานเนาะ
อยากกินลาบๆอ่ะ
ลาบ อืมแต่หมอลาบไก่อะขอลาบเดี๋ยวเนี่ย
เหมือนเกินนั่น
นี่เขาต้องพัฒนาฝีมืออ่ะ
นี่รับละมูนี่นี่นะ
เนี่ย อืม
เนาะ
อืมเดี๋ยวเขาเนี่ยเปิดวางบ่
เดือดนั่น
อืม เปิดวางอ่ะเปิดวาง เปิดวางภาษาลือห้องเปิดวาง ภาษาไทยห้องอย่างไรเลือดเลือดเลือดแปงเนาะเลือดด่าง เลือดแปงอ่ะเลือดเป็ดแปงลือลือมีเปิดวาง สาลือนะปุ่นห้องว่าเปิดวาง เอา เขา เนี่ยกันเนาะ สั่งเดี๋ยวสั่งเลือดมา เนี่ยเดี๋ยวชอบเอามือมือมันกำถูกชน โอ้จังหวะเหมาะ ปีใหม่ปีอย่างเป็นเนี่ยกันโทษ ปีใหม่ต้องได้กันนะครับโทษทีลงคลิปจ้า ขัวกับในเข้าดาว โอ้ปกองออก ไปสวดสมองสมองมาโอเคผ่าน โทษอีกมาจดเราเลย ย่างไปเนื้อนตัวแล้วเกิดอุบัติเหตุ ทุกคนอาจจะเห็นแบ่งใส่นี่ก็ได้ที่ มาเสียงมันบูดกะ โต๊ะนี่แก้ว ตักใส่คนเดียว ตั้งหาเลย เอาไปใกล้ๆยังไง ถามดีนะบ่า ให้แตกนะบ่า นี่ครับโอ้โทษโทษโทษอันนี้นี่เป็น องค์ขาลงหน่อยนะ อุ้งมันอะไม่เนาะ
ขาอุ้ยขาอุ้ย
เออค่ะอุ้ย เดี๋ยว บ่าวบ้านไทลื้อนะครับวันนี้ ขอเสนอคำว่า จอกแก้ว จอกแก้วนี่ ก็คล้ายๆกับว่าภาษาลือห้องแก้ว ถ้าเป็นก๊อก คนเมียงคนเมียงก็ห้องก๊อกเนาะห้องก๊อกอย่างนั้นเนาะ
นั่นแหละ
จอกอันนี้นี่ห้องก๊อกอืมเป็นก๊อกเอ็นะ ลือก็ห้องก๊อกแต่อันนี้นี่แก้วนี่ห้องจอกแก้ว ถ้วยอันนี้ก็ห้องถ้วย จานนี่มันจะห้องว่าจานน่ะลือนะหวาน
อืม
อ่าคำว่าหวาน ผงชูรสทำให้ ผงชูรสอะไรก็เสียบ
ปลาบอง
น้ำปลาพองลูกอมนี่หมักสุ่มจิ้มโทษโทษโทษ ในว่าเสนอคำเดียวว่ะ อืม
ตัดออกให้กันอันดีเสนออะไรกันเอาไปเสนอมันอื่นมา
อืม เอาเอาไว้นี่กะไม่ท่านผู้ชมเราบอกหูไง
เอาเสนอมันอื่นมา
อืม ลาบล้นป่ะ
ติดปอบไปทุกสองตัวเบ้อ
ระเบิดน้องนั่นมีกำเขือหามา ใส่เอาเผาอ่ะ
ใส่มะเขือนี่กะ มะเขือก็ได้
บอสเปิดแซ่แก้มบุ๋ม
อืม
ตวง
ผมจัดใจมือนะครับเนาะ โควิดอาจจะมาถึง ขอขอส่งดีไหมนี่ขอพรนะ ขออย่างเนาะ ขอให้ขอพรนะ ทุกจังหวัดในประเทศไทย โควิด หายเอายกมือไว้อะยกมือไว้อะ ขอให้ ทุกจังหวัด ในประเทศไทยนี่นะครับถึงห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบสามจังหวัดที่เป็นโควิดอยู่เดี๋ยวนี้นะ ก็ให้โควิดหายจากประเทศนะครับเนาะสาธุสาธุ
สาธุ
ขอถูกรางวัลที่หนึ่งเลยสปอนเซอร์เข้าด้วยก็ได้ เดี๋ยวบัทีปืนยิงหายจะได้ลูกแก้วกันเลย ได้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวนะ ครับผมสไตล์ของเขาก็ประมาณนี้แหละ มาบ้านอะ อะไรอะ เหมาะ แล้วใครจะเป็นสปอนเซอร์ผมเนี่ยผมจะทิ้งไอดีไลน์ครับ เฟซบุ๊กเข้าไปครับ ครับเบอร์โทร ติดต่อ มาได้ทุกช่องทางครับ แต่ก็เป็น เออ โมโฆษณากับคอมยังอ่ะ ขอเป็นผงชูรสก็ได้ <laughs> เชฟใส่เปียงกันนะนะ เนาะ เอาเป็นผงชูรสเนาะ โอ้ยเข้าเข้าออกแล้วฮัน โอ้เต็มนี่กินลงมาไม่อีกกับเก่งกันเนาะเฮาเนาะ
เออ อยู่ไหว เออ
ใบเป็นไผ่
วันอยู่ไหวอะ
<laughs> ใบเป็นไผ่นะกะ ครับ ครับผม อี พี นี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับเชฟ ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ